แห่งความมันนะครับในด้านเสียงดนตรีนะครับจากรถทุกคันนะครับในค่ำคืนวันนี้
มาพิพัฒน์ด้วยนะครับเป็นรถพลังรถโชว์ กับความสุดยอดวันนี้ด้วยนะครับผม ต้อนรับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ
สาวสวยนะครับขึ้นเวทีเลยครับพี่หนูใช้เวลาสักนิดนึงนะครับน้องๆทุกคน
ตรงนี้นะฮะน้องสาวสวยนะฮะ ไหวนิดหนึ่งฮะ พี่กาตรงร่องนมหนู
ส่วนผมกราบตกลงไข่มัน
ที่บ้านมึงมีไข่ด้วย
ไม่แปลงเพศมา
อาป๋าป๋ารอสักครู่นะป๋าป๋า ตอนนี้โคตี้เรายังกระดัน ดันทั้งเซนอยู่ พูดดันใคร เอาขึ้นมาเลยอย่ารอ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย พอขายไม่ได้ก็โทษกูอีก แต่สภาพมึงแต่งหน้าแม่งโคตรนาน
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย
ตัดขนตาอย่างกันศาสตร์ มาแล้วฮะ น้องรถบัส